ช่วยด้วยกดตก
<laughs> จะตกไหมอ่ะ
ต้องหาสองคนหาสอง
ง่วงนอนบ้างเหรอ
ใครเป็นผู้ต้องหาคะคุณตำรวจ
รอจุดห้าอยู่ครับคุณตำรวจรอจุดห้าอยู่
โอ้ยกระจายเลย หันกลับไปดูว่าทาเลย ชนกันกระจายเลยตำรวจ
อะ
เหลือหนึ่งค่ะ มีกองอะไรไหมล่ะ โอ้โหจุกบ้านคนรวย ยิงยากอ่ะ โอ้ยความเร็วไม่แทบไม่ตกเลย โอ้พี่ก็โหดเกิน ข้างหลังคือโค้งไปแล้วนะคะ แหกโค้ง ไม่เห็นฝุ่นแล้ว6 4 2สุดยอด พี่ก็ตึงเกิน นี่วันนี้คือหนูมีแต้มบุญนะเนี่ยหนูนึกว่าแบบแต้มบุญหนูหมดแล้วนะ โอ้ ใช่ไม่ชนเลยอะทางแบบตรงนั้นน่ะหนูขับแบบ หนูต้องชะลออะตอนนี้ความเร็วไม่ตกแต่แบบไม่ชนอะ
คะแนน เมื่อกี้ไล่มันดี
อะไรนะคะ
คะแนนเมื่อกี้ไล่มันดี
อ๋อ เขาชื่ออะไรอะ
ไม่รู้
ได้มันแล้วแบบตึงต้องตึงเบอร์หนึ่งวะ ยังตามแบบตามติด ฉันที่บอกรัก ไม่เลี้ยวยังไงไม่เลี้ยวไม่ชนโคตรเก่ง หนูเลี้ยวไม่ชนนะได้แล้วเว้ยแต่ความเร็วคือไม่เหลือ <laughs> เบรกแบบสุด หนูเก็บในไหนนะเก็บใน commercial ใช่ปะ
เอ้ยเดี๋ยว
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว สอง สาม <laughs> โอ้มาแล้วสีครบเลยครับ ครบตรี แม่ไอ้สองคันนั้นไปดักปะเนี่ย รถเหาะ เฮ้ยเยอะอยู่นะตำรวจเยอะอยู่นะ อาจจะขายจุดได้แล้วมั้งเนี่ย หลุดเลยเหรอ โอ้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ อิ่มปูน ของตัวเอง8ใช่ปะก่อนอันนี้ของตัวเอง8ที่เหลือจะจบกับพี่หม่องล้วนๆเลยครับ เก็บปูนก่อนไหมพี่ เฮ้ย
เก็บนะซ่อมก่อน
ได้ค่ะ
มันไปครบ5 นาทีเลยเดี๋ยวเขามาจับเรา
ได้ คุณกันบอกไปนอนแล้วก็สบายใครอะคุณกันพี่หม่องใช่พี่ศักดิ์ปะ ใช่ค่ะ เพียงแค่เธอคนเดียว วันนี้ตำรวจศักดิ์กับตำรวจเทอร์โบ ก็ยังจบ <laughs> มองไม่ได้ อิ่มปูน10 ถุงแล้วเนี่ย ให้ตกกับพี่หม่องอะใช่ไหม ซ้ำซ้ำเลยซ้ำ กี่รอบแล้วเนี่ยได้นับไหม ลืมนับเลยตอนไปกับใจฟู <laughs> 10ค่ะหนูนับจากที่หนูมีปูนอยู่แล้ว8แล้วหนูก็ไปยัดรถไว้แล้วตอนนี้มันมี18ก็อันเนี้ยเป็นรอบที่11ละ หรือเปล่าวะหนูรับพลาดปะ หนูได้เอาปูนไปหมกที่ไหนอีกปะ อุ้ยนั่งมาคู่เลย
แล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอหมายความว่าไงคะ
สร้างบ้านได้แล้วมั้งเนี่ยปูนเนี่ย
อยากสร้างบ้านหลังน้อยๆอ่ะ
ล่ะ
ตำรวจร้อง
ส่งลงมาแล้ว
ตำรวจร้องแล้ว ลืมงานข่าวอยู่กับผม เออ โคตรตึง อยากคิดเห็นแบบว่าตอนแกอุ้มเอ๋อเลยเนาะ สภาพนี้ยังไงก็อุ้มได้อ่ะ กลัว ก็กลัว กลัวแล้ว พี่หม่องเคยอุ้มเอ๋อใครปะคะ
เคยครับเคย
ในเมืองนี้เหรอหรือว่า
ที่อื่นที่
อ๋อ พี่อุ้มมากี่คนแล้วอะคะ
เจ็ดมั้งประมาณเจ็ด
ก็กลัว 7 คน 7 คน 15ทำไม พี่แกแม่นอ๋อแกกับแบบปูนเนี่ยสุด
ตึกนี้จบยัง น่าจะรีแล้วปะ
จำไม่ได้จ้า
ใช่ปะตึกนี้น่าจะรีแล้วปะ
มันกี่นาทีคะเรีย
ประมาณ30น่าจะนะเพราะตอนแรกเรามาดูตั้งแต่เมืองเปิดอะ
ถ้าไม่มีใครมาจกนะ ความสัมปทองค่ะความสัมปทอง
ไม่น่ามีใครเราน่าจะมีแค่เรากับ
มาแล้วพ่อมาแล้ว หม่องแดก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะวิ่งชน วิ่งชนรถอะไร เดี๋ยวนะ อะไรคือเดี๋ยวแดกหม่องคะ จับไม่ได้ทักทีทนจ้าบอกกำหมัดตาแดงกำไม่ไหวแล้ว พี่ก็ตึงเกิน รีพู15 นาทีเหรอคะอุ้ย พอต่อแถวพอต่อแถว ไปไหนไปไหนไปไหน หลุดไหมหลุดไหม ขึ้นมาเจอเฉย ว้าว เฮ้ยรถใครอ่ะ <laughs> เต็ม เอ้ามาจากไหนสามเนี่ย
พร้อมยังเหิน1,500
พร้อมก็ได้ เหิน1,500อีกแล้วเหรอ
กูตกน้ำ
สองเหลืองใช่ไหมลุง
ใครวะ ตกน้ำอย่า
ใครตามสาวสองเหลืองอยู่ไหม
ไม่ได้ตามเขาไม่ตกน้ำเขาอยู่ตรงชายหาดแต่ลุงตกน้ำ
อ๋อโอเคครับ
สองโมง
ไปรับเดี๋ยวไปรับ
ได้ละได้ละรับละรับ
วันหนึ่งให้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันเหินได้ยังไงวะ มันเหินได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
มันไม่ตกน้ำอ่ะ
ได้ไหมตลบพระท่าไปดึงตลบพระท่าไปดึงตลบพระท่าไปดึง ผมจำจุดได้แล้วทำอะไรผมไม่ได้
เหิน1,500เกลียดได้ไหม ตำรวจ1,500แข่งชอบเลย โอ้ยเมื่อกี้หนูเกือบจะฆ่า ดอกเบลออกแล้วนะ
บอกแล้วไงเถิด1,500ตำรวจไปแล้วตึกเลย จุ่มไอ้แล้วคันแดงมันแรงนั่นน่ะจุ่มไปดิ
ใส่สุดอ๋อกะว่าแบบ ใส่หน้ากากเรามั้งนะ ดำน้ำดำน้ำ
ไม่ทุกทีเราตกน้ำไงครับเห็นไหมเนี่ยแหละที่แบบผลที่เราแบบ เล่นบ่อยๆอ่ะ ทุกทีเราตกน้ำใช่ไหมเขาคิดแบบตกน้ำปุ๊บแล้วเขาก็
ใช่ค่ะ เขาเลยใส่สุดเลย
ใช่ใช่
ขำอ่ะ ลุงชินไว้นะ จริงเหรอนั่นคือลุงชินเหรอ สงสาร ปอมแปมปอมแปม ทำไมจังคะ เออดีอ่ะ -8ไปนะคะ-8ไปนะคะ หนูเอาแยกไว้เลยไหม ได้ดูเห็นชัด
กูเจอ32เหลืองอีกแล้ว มีใครมาช่วยไหม
สารม่วง หายแล้วครับ
หยุดน้ำแล้ว
แล้ว32ดำไปแล้วตกรถตกน้
สามสองเอ้ยสุสานน้ำเงินไปทาง นิวแอมไพร์วนกลับละ วนกลับไฮเวย์ไป
ำน้ำมันจะหมด
ไม่เจอ
มารับหน่อยมารับหน่อย อ่ะ
ช่วยหน่อย
เหินเหินเหินโอเวอร์รอบเนี้ย
มีคนมารับใช่ไหมบ้างนะ
ไว้จริง
ไม่เชื่อ
เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์เชื่อผมดิ แล้วก็ไปติดขอบ
เพื่อใจฟูอ่ะ
ซองเหลืองก็ชอบเล่นแถวหมู่บ้านคนรวย
บอกเขาจะไปเหินโอเวอร์ดักไม่ให้เหินนะบล็อกเบิร์กให้หมดเลย มีรถถังโอ้
ไม่แตกแล้วกูบัฟหมดอะ ไปว่างมารับบางนาหน่อยครับ ไปครับบางนา ตามมาแล้วก็ชนเขาแล้วรถตำรวจ
สองเหลืองครับ
สี่ไม้ครบ
ยังไม่ได้ขึ้นตึกนะแต่เห็นชุดเหลืองๆก็คันนั้นแหละคันเดียว
ให้เขาออกข้างหลังเปล่าเขาออกข้างหลังเปล่า
แล้ว32เหลือง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปบ้านคนรวย
กันไม้สอง
นี้เริ่มปาร์ค325
บ๊อบ25รวมครับ
เหลืองอยู่สเตเดียมครับ เนี่ย
มอง
ล้างสุดล้างสุด
อยู่สนามหญ้าอยู่สนามหญ้า
ถ้าเหินกลับขึ้นไปแล้ว
ข้างหลัง
ไปโอลิมปิกฟรีเวย์แทนครับ225โอลิมปิกฟรีเวย์เป็นสุลต่านน้ำเงินนะครับ ล่า
ไอ้จอย
อีกสักครู่ครับเดี๋ยวมาเข้าตึกเหรอเข้าตึกเหรอ
ให้เข้าตึก ข้างอะไรของมันวะเนี่ย
ตามอยู่ป่ะครับตามสองเหลือง
หาย
น้ำเงินหายแล้วนะครับ
โอ้โห ไอ้เชี่ย
ก็เองชนใครอ่ะ
กูพลาดนิดเดียว กูพลาดแค่ชนไอ้นั่นนิดเดียว ไอ้ตรงในรูอะไรของมันนั่นน่ะ นิดเดียวหายเลย แล้วมันเหินได้ยังไงวะแบบไม่ตกน้ำอะ
ขึ้นรถแล้วครับ
ลดแล้ว
งงว่ะ
เดี๋ยวก็ลงแล้ว
จริง
มีสี่ไม้นะ
มันเก่งมากเลยนะเว้ย
ลงมาหลังสอนอครับ
ต้องไปฝึก เดี๋ยวอัวจะไปฝึกตรงนั้นน่ะเหินไปไงวะไม่ให้ตกน้ำมันลอยแล้วมันไม่ตกน้ำอ่ะ <laughs> ยอดเลย
ยิงยิงยิง
เอาหน้า เหินนี้เปล่าวะใช่ไหม มาอย่างไงไม่ให้ตกน้ำวะ มาอย่างไง
มอร์นิ่งวูดสำอ25
มันมาอย่างไงไม่ให้ตกน้ำ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ถ้าเกิดมันพากูไปตรงนั้นอีกนะเดี๋ยวลุงจะค่อยๆคลานลงไป
แมงนะ
มันเหินยังไงตรงนี้ มานี่นะ
ลองวนเตเดียมก่อนครับ
เจ็ดร่วมสารม่วงครับ
มันต้อง
ย้อน
วนกลับวนกลับ
กลับขึ้นไป
ลอยตรงไหนวะ
เจอเหมือนกัน
ได้ซ้ายหลังได้ซ้ายหลังตัดม่วง
เตเดียมไม่เจอ
ลงไปข้างล่างแล้ว
ไปหลักแล้วล่วงไปข้างล่าง
อ๋ออ๋อ
ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา